มะนาวพุ่งกระสอบละ 1,450 บาทแม่ค้าชี้มะขามเปียกใช้แทนมะนาวไม่ได้ราคามะนาวที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ร้านส้มตำได้รับผลกระทบโดยตรงแม่ค้าร้านส้มตำเผยราคามะนาวกระสอบพุ่งกระสอบละ 1,450 บาทยืนยันเอามะขามเปียกมาแทนมะนาวในเมนูส้มตำทำไม่ได้รสชาติมันไม่ใช่นางอุทัยวันกล่าวว่าตอนนี้ราคามะนาวเพิ่มสูงขึ้นมากเมื่อวันที่ 2 เดือนมีนาคมที่ผ่านมาซื้อมะนาวครึ่งกระสอบราคา 550 บาทเท่ากับว่ากระสอบละ 1,100 บาทแต่เมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมาซื้อมะนาว 1 กระสอบอยู่ที่ราคา 1,450 บาทขึ้นมาถึง 350 บาทที่ร้านเป็นร้านส้มตำจำเป็นที่จะต้องใช้มะนาวถือเป็นวัตถุดิบหลักราคาที่สูงขึ้นทำให้ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่ถึงแพงยังไงก็ต้องซื้อถ้ารอบไหนได้มะนาวที่ไม่ค่อยมีน้ำก็อาจจะอยู่ได้ 1-2 วันแต่ถ้ารอบไหนที่น้ำเยอะก็อยู่เอกได้ 2-3 วันซึ่งหากยังจำกันได้เมื่อไม่นานมานี้ที่มะละกาแพงเคยซื้อยกถุงถุงละ 300 บาทซึ่งที่พาณิชย์ออกมาบอกว่าหากมะนาวแพงให้ใช้มะขามเปียกแทนนั้นหากจะว่าไปก็แทนกันได้แต่มันไม่อร่อยสู้มะนาวไม่ได้มันคนละรสชาติลูกค้าเคยกินมะนาวพอมากินมะขามเปียกมันก็ต่างออกไปไม่อร่อยรสชาติมันไม่ใช่หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวให้สมศรีด้วยนะคะ